สำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาใช้งานตัวของ Screencast-O-Matic นะครับตัวบันทึกหน้าจอของเราเนี่ยนะฮะว่ามันมีกระบวนการการใช้งานแบบเริ่มต้นนะแบบว่าสำหรับมือใหม่ที่เริ่มใช้เลยนะครับเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะฮะตัวนี้ผมจะยังไม่ลงลึกถึงรายละเอียดที่เป็นแบบว่าเป็นเทคนิคนะครับที่แบบว่าลึกจนเกินไปนะฮะก็จะให้พวกเราเนี่ยลองใช้งานแบบง่ายๆดูก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานไม่ได้ยากนะครับสามารถใช้งานได้ง่ายมากนะฮะ ทีนี้เราลองมาดูนะฮะในกรณีที่เรากำลังเห็นหน้าจออยู่ในตอนนี้นะครับสมมุติว่าผมต้องการที่จะ แนะนำวิธีการใช้งาน Canva เบื้องต้นนะครับอันนี้คือตัวของโปรแกรม Canva ใช่ไหมฮะที่ผมเปิดขึ้นมาอยู่นะครับทีนี้นะฮะก็ให้เรานะครับไปเปิดนะครับโปรแกรม Screencast-o-matic นะครับสัญลักษณ์วงกลมด้านล่างตรงนี้นะฮะกดขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะก็ตรงนี้จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ผมบันทึกไว้นะฮะที่ผมเคยใช้งานนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในเครื่องของเรานะครับผมก็จะทำการกด Record นะครับด้านบนนี้นะฮะ Record ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ ก็ทำการกดไปเลยนะฮะ Record พอเรากด Record เสร็จเนี่ยเขาจะมีหน้าต่างนะครับขึ้นมาให้แบบนี้นะฮะ ให้เราเลือกนะครับพื้นที่นะครับว่าเราจะทำการ อัดหน้าจอเนี่ยในช่วงไหนบ้างนะครับเราสามารถที่จะลากนะครับจากจุดจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ลากไปได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะผมต้องการที่จะบันทึกในส่วนของ Canva ใช่ไหมครับผมก็จะลากนะฮะมุมด้านนี้นะครับ เห็นไหมฮะมาพอดีกับ ตัวหน้าต่าง Canva ที่ผม ที่ผมจัดการเอาไว้ละว่าผมอยากจะบันทึกให้มันอยู่ในไซส์ขนาดนี้นะฮะ ลองสังเกตดูนะครับเวลาที่ผมไปที่มุมแต่ละมุมนะฮะแล้วผมก็ทำการลากเนาะ เราจะเห็นนะครับว่ามันจะบอกไซส์ด้วยนะฮะว่าเป็นพื้นที่กี่พิกเซลนะครับอย่างตอนนี้ผมลากมาประมาณนี้นะฮะมันจะขึ้นมาเลยนะครับว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหกคูณแปดร้อยสิบสี่ พิกเซลก็เป็น ไซส์ที่ถือว่าดูบนจอปกติก็มีความชัดเจนดีนะครับไม่ได้เล็กจนเกินไปนะฮะผมก็เลือกแค่นี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยลองมาสังเกตดูด้านนี้นะฮะมันจะขึ้นเมนูต่างๆขึ้นมานะครับเริ่มจากด้านบนนี้นะฮะก็จะมีสกรีนนะครับสกรีนก็คือในส่วนที่เราเลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าเราจะบันทึกนะครับอันที่สองเป็นเว็บแคมนะฮะเว็บแคมก็คือที่เราจะอัดแต่วิดีโอของตัวเองนะครับเราจะกดเว็บแคมนะฮะลองกดก็ได้นะครับ ตอนนี้พอกดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะฮะเห็นไหมครับมันจะมีด้านล่างจะบอกว่าเว็บแคมนะให้เราเลือกเว็บแคมนะครับตอนนี้ผมก็จะเลือกเป็นนะฮะเป็นตัวของกล้องที่ผมเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ แซด วี อี สิบ นะครับ เขาก็จะขึ้นมานะฮะให้เราเลือกนะครับว่าเออเราจะใส่ background ไหม ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็จะมีลูกเล่นให้ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังทำออกมาไม่ดีเท่าไหร่ เห็นไหมครับว่ามันยังดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ก็ให้เรามาเลือกที่ none นะฮะ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะ flip นะครับ flip ตัวของวิดีโอของผมเนี่ยให้ผมหันหน้าไปอีกด้านหนึ่ง ก็กดเนี่ยนะฮะ Mirror My Webcam นะครับ กดไป เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นการ flip วิดีโอของเรานะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ อ่า ผมก็จะได้แล้วนะฮะ เวลาที่เราต้องการที่จะบันทึกคลิปวิดีโอตัวเองนะครับ แบบหน้าเต็มๆเนี่ย ก็สามารถที่จะทำแล้วก็พูดออกมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการบันทึกหน้าจอ ชิ้นงานของเราที่เราต้องการนำเสนอ แล้วก็มีวิดีโอของเราด้วย ก็ให้เรากดเลือก both นะฮะ ตรงนี้ก็คือทั้งสองอันนะครับ พอกดไปเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าจะมีตัวของเว็บแคมขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่ายังดำๆอยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปเลือกกล้องนะครับ ว่าจะใช้ตัวไหน เราสามารถที่จะเอาไปวางตรงไหนก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสนะฮะ เพราะว่าหลังจากที่เราอัดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะมาวาง composition มันใหม่นะครับ หรือว่าจะเลื่อนมันไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยทีหลังเนี่ยได้นะฮะ ตัวนี้ผมก็จะเลือกนะฮะว่าเป็นกล้องตัวนี้นะฮะ แซด วี อี เท็น ที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ผมก็จะเลือก none ไปนะฮะ ก็คือจะไม่ใช้เอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็จะ ใช้ตัวของ Mirror My Webcam เพื่อที่จะ flip หน้าผมเนี่ยให้มาอยู่ด้านนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็กดโอเค นะฮะ เราจะเห็นว่าวิดีโอของเราเนี่ยนะครับ ที่ถ่ายตัวเราอยู่เนี่ยนะฮะ มันจะค่อนข้างที่จะใสๆนะฮะ เป็นแบบโปร่งๆนะฮะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ มันจะอัดเป็นแบบนี้ไปตลอดนะครับ เวลาที่เราบันทึกนะฮะ อ่ะทีนี้เราก็จะได้ตรงนี้แล้วนะครับ เรื่องของกล้องแล้วก็เรื่องของพื้นที่ที่เราจะทำการบันทึกนะฮะ เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูนะฮะ อันต่อไปก็คือ max time นะครับ ถ้าเกิดตอนนี้นะฮะ เราใช้ตัวฟรีนะครับ มันจะขึ้นมาว่ามันจะสามารถบันทึกได้แค่ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัวฟรีอยู่นะฮะ ก็ข้ามไปก่อนนะครับ ตัวนี้ผมใช้ตัวแบบจ่ายตังค์เนาะ มันก็จะอัดได้แบบว่าไม่ไม่มีไม่มี limit นะครับ จนกว่าฮาร์ดดิสก์จะเต็มนะฮะ ฮาร์ดดิสก์เราจะเต็มนะครับ ทีนี้เรามาดูอันที่สองนะครับ ก็คือไซส์นะฮะ ตัวไซส์ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวที่ผมเนี่ยได้ทำการ ลากมาวางนะฮะ ให้มันพอดีกับตัวของหน้าต่าง Canva ที่ผมจะใช้ในการทำ present นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ไปยุ่งมาแล้ว เพราะว่าเราได้ไซส์ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของนี่นะฮะ ไมโครโฟนนะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้น list ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไมโครโฟนที่เราใช้นะฮะ ตอนนี้ผมจะใช้ตัวของ Rode เอ็น ที Mini นะครับ ก็ไปที่เนี่ยนะฮะ Rode เอ็น ที ยู เอส บี Mini นะครับ ก็เลือกไปครับ อ่าเขาก็จะขึ้นมาบอกว่าให้เราเนี่ยนะฮะ ทำการ test ไมค์ไหมนะครับ เวลาที่เราพูดนะฮะมันมีสีเขียวขึ้นเนี่ยแสดงว่าเสียงเข้าแล้วนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรก็ได้นะฮะก็ใช้แบบนี้ก็ได้ จากนั้นก็กดโอเคไปเลยนะครับ อ่าทีนี้เห็นไหมครับ สีเขียวตรงนี้ก็จะขึ้น ทุกครั้งที่เราพูดนะครับ อ่ามันอาจจะมี delay นิดหน่อยนะฮะแต่ว่ามันเป็นสัญญาณบอกว่าตอนนี้เรากำลังพูดแล้วก็มีเสียงเข้าไปอยู่นะฮะ อันต่อไปเนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์ audio นะครับก็คือเสียงจาก ตัวของคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะเวลาที่เราเปิดเพลงหรืออะไรเนี่ยจะให้เสียงเนี่ยมันเข้าไปในชิ้นงานเราด้วยหรือเปล่านะฮะ ผมปิดไว้นะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราทำการบันทึกเวลาที่เราลืมนะฮะที่จะปิดเสียง แล้วมันมีเสียงแบบเสียงแจ้งเตือนไลน์หรืออะไรเนี่ยเข้ามานะครับมันจะเข้ามาในงานของเราด้วยนะฮะถ้าเกิดเราไม่ได้ทำ present อะไรที่มันต้องมีเสียงนะครับเราก็ปิดเสียงไว้นะครับแบบนี้ สามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมจะเลือกปิดไปก่อนนะครับอ่ะเรารู้แค่นี้ก่อนนะครับเรารู้แค่นี้ก่อนจากนั้นเนี่ยเรามากด Record ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ กด Record ตัวนี้ไปเลยนะครับ อ่ามันจะขึ้นนะครับสาม สอง หนึ่ง เราก็ go ก็คือตอนนี้เรากำลังอยู่ในวิดีโอที่กำลัง record หน้าจออยู่นะฮะก็เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราอัดตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปทำการตัดต่อด้วยนะครับ อ่าผมก็จะไล่เรียงไปนะฮะอ่าสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำสไลด์นะครับในตัวของ Canva นะฮะใช้งานง่ายมากนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนดีไซน์ได้ด้วยนะฮะเราจะมีดีไซน์เป็น template สำเร็จรูปเนี่ยเยอะแยะมากมายนะฮะทีนี้นะครับเวลาที่ผมต้องการที่จะ เขียนนะครับหรือว่าเพิ่มความน่าสนใจให้กับการนำเสนอหรือว่าการสอนของเราเนี่ยเราก็มากดที่ตรงนี้ฮะเห็นไหมครับเป็นรูปเครื่องมือตัวนี้นะฮะด้านล่างนะครับตัวนี้ผมกดนะครับจะเห็นว่าตอนนี้มันจะมีด้านบนเนี่ยขึ้นมานะครับตัวนี้จะเป็น เครื่องมือนะครับในการ ช่วยทำให้งานสอนของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะครับอย่างเช่นผมอาจจะเอาปากกานะครับตัวนี้กดมาเนี่ยมันจะมีให้เลือกสีนะครับให้เลือกว่าต้องการให้มันมีความเส้นใหญ่ขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมใช้สีนี้นะฮะผมก็จะทำการนะครับอ่าเราจะสนใจกันอยู่ที่เทมเพลตตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะฮะผมก็ลากไปนะครับมันก็จะขึ้นมาอยู่ใน ตัวของการ record วิดีโอของเราด้วยนะครับแบบนี้นะฮะเพิ่มความน่าสนใจได้มากเลยนะครับอ่าผมอาจจะแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับทำเป็นลูกศรแบบนี้นะฮะเสร็จแล้วทีเนี้ยเวลาที่เราต้องการที่จะออกจากการวาดรูปตรงนี้แล้วนะครับเราก็มากดที่มุมขวาบนนี่นะฮะ exit drawing นะครับก็กดไปนะมันก็จะหายไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือปากกานะฮะ การเน้นคำนะฮะตัวที่สองเนี่ยมันจะเป็นการเน้นนะครับเนี่ยนะฮะผมก็จะลากเห็นไหมครับมันก็จะเป็นเหมือนปากกาทำไฮไลท์นะฮะทำไฮไลท์ อ่า เก๋มากเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะ เวลาที่เราต้องการที่จะออกจากไฮไลท์เนี่ยนะฮะ ก็มากดที่เนี่ยนะครับ exit drawing เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็จะมียางลบด้วยนะฮะ เวลาที่เราลากนะครับ ลากเสร็จแล้วอาจจะต้องการที่จะลบนะฮะ เนี่ยนะครับ ลากเสร็จแล้วอยากจะลบก็เนี่ยนะครับ ยางลบ ใช้ยางลบลบก็ได้นะครับ แบบนี้ อ่า แล้วอีกอันนึงก็เป็นการพิมพ์ตัวหนังสือนะครับ ตัวนี้ เป็นการพิมพ์ตัวหนังสือลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์นะฮะ อันนี้ก็จริงๆก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตัวนี้ตัวหนังสือนะครับ เราไปลากไว้ตรงไหนก็ได้นะ ตัวหนังสือตัวนี้นะครับ ลากไว้ตรงไหนก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วก็ exit drawing ไปนะครับ มันก็จะหายไปนะฮะ เวลาอัดเนี่ยนะครับ เราอาจจะเห็นว่าวิดีโอของเราตรงนี้นะครับ อาจจะดูแบบเออเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันบันทึกอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดการมันทีหลังได้นะครับ เรามาดูเครื่องมือตัวต่อไปนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเอ่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ รูปสี่เหลี่ยมก็ลองกดดูก็ได้ครับ เสร็จแล้วทีเนี้ยเห็นไหมฮะ มันคือสัญลักษณ์นั่นเองนะครับ อย่างเช่นผมต้องการที่จะอ้าวพวกเราดูตรงนี้ให้ดีนะครับ ที่ผมทำไฮไลท์เป็นวงกลมอยู่นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน exit ออกไปนะฮะ ลองเปลี่ยนดูนะครับว่ามันมีอะไรให้ใช้บ้าง เห็นไหมครับ มีหลากหลายมาก มีวงกลม มีสามเหลี่ยมนะฮะ มีอะไรอีกลองกดดูฮะ เยอะแยะเลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่เราสามารถที่จะเอามาใช้เพิ่มความน่าสนใจเวลาที่เราสอนนะครับ เป็นลูกศรไหมนะฮะ ลูกศรก็มีนะครับ ดูตรงนี้นะครับ อันนี้ด้วยนะ อันนี้ก็น่าสนใจ เห็นไหมครับ เออ มันเพิ่มความน่าสนใจได้เนาะ เสร็จแล้วก็กดออกไปนะครับ ตัวนี้ อ่าหลังจากนั้นนะฮะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเน้น อย่างเช่นผมบอกว่าอยากจะให้พวกเราดูด้านล่างนี้นะครับ ดูด้านล่างตรงนี้นะฮะ เวลาที่เราต้องการขยายนะครับ บางส่วนที่มันเป็นจุดสำคัญ อยากจะให้คนดูเห็นชัดๆนะฮะ ก็มากดที่ตรงนี้นะครับ แว่นขยายนะครับ ด้านบนนะฮะ แว่นขยายเสร็จแล้วก็มากดที่นี่ครับ ดับเบิลคลิกลงไปนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะขยายใหญ่ขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับ เสร็จแล้วทีเนี้ยเวลาที่เราอธิบายอะไรอยู่ในวิดีโอเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการโชว์ส่วนที่สำคัญเนี่ยได้ดีเลยนะฮะ เหมือนเดิมครับ เวลาที่เราต้องการที่จะออกจากตรงนี้ก็ให้กด exit drawing นะครับ มันก็จะย่อส่วนลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่อยู่ด้านบนนะฮะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันเกะกะนะครับ อยากจะไปไว้ด้านอื่นนะฮะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอามาไว้ด้านข้างนี้ก็ได้นะฮะ แบบนี้นะครับ ไว้ด้านล่างเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังบันทึกวิดีโออยู่ เราจะเห็นแค่วิดีโอของเราในช่องสีแดงตรงนี้เท่านั้นนะครับ เวลาที่เราอัดเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับเราลองมาดูด้านมุมซ้ายล่างตัวนี้นะฮะ ตอนนี้ผมอัดมาแล้วประมาณ ห้า นาทีนะครับ ห้า นาที เราก็อาจจะเสร็จแล้วนะครับ อัดเสร็จแล้วผมก็จะทำการกด pause ตัวนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มากดดันตัวนี้ก็คือเป็นการสิ้นสุดการบันทึกนะครับ กดไปเลยนะครับ อ่าพอเรากด Done เนี่ยเขาจะถามเรานะครับว่าจะให้เราเนี่ยจะให้อัปโหลดหรือว่าเซฟเนี่ยขึ้นไปเลยไหมหรือว่าจะแชร์เลยนะครับ ถ้าเกิดเราคิดว่ามันไม่ต้องมีอะไรตัดแล้ว หรือว่ามันเป็นแค่การทำไกด์ให้กับ ให้กับนักเรียนนะครับ หรือว่าให้กับเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยดูว่าวิธีการใช้งานหรือว่าวิธีการแก้ไขปัญหาบางอย่างที่บนหน้าจอเนี่ยมันทำยังไง ก็สามารถที่จะเป็น Quick Share ได้เลยนะครับ ก็คือมันจะอัปโหลดขึ้นไปเสร็จแล้วก็ Copy ยู อาร์ แอล เนี่ยเราสามารถที่จะไปส่งให้กับคนอื่นได้เลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสกันที่ Edit Video นะครับ ก็กดที่ Edit Video ไปเลยนะฮะ หลังจากที่เรากด Edit Video เสร็จแล้วนะครับ มันจะพาเรานะฮะมาที่หน้าจอการตัดต่อคลิปของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เว็บแคมนะฮะ ลองดูนะฮะ ถ้าเกิดเรากดข้างนอกเนี่ยมันจะบอกนะครับว่าตรงเนี้ยคือเว็บแคมนะครับ ตรงนี้คือ main video นะ แยกกัน แยกกันนะครับ ทีนี้เราจะมา edit เว็บแคมกันก่อนนะครับ กดที่เว็บแคม อ่า เห็นไหมครับ มันจะมี pop up ขึ้นมา มันก็จะมีตัวนี้มันจะมี resize นะครับ แล้วก็จะมี crop นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูที่สไตล์ตัวนี้ก่อนนะฮะ ตัวสไตล์เนี่ยกดเข้าไปนะครับ ก็จะมีบอกว่าอาจจะให้มัน shape เป็นอะไร ตอนนี้เป็น shape เป็นแบบ oval นะฮะ เป็นวงกลมนะครับ เป็นแบบ box ไหมเห็นไหมครับ เป็น round ไหม round เนี่ยมันจะมีขอบมนๆนิดหน่อยนะฮะ ผมจะเลือกเป็น round แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ผมจะขยายขึ้นมานะฮะ ให้เราเห็นชัดๆนะฮะ แบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอขยาย เราจะได้เห็นกันชัดๆนะ อ่ะโอเค หลังจากนั้นเนี่ยผมจะทำการ crop นะฮะ สังเกตนะครับ เวลา resize เนี่ยตัวมุมต่างๆเนี่ยมันจะเป็นวงกลมนะครับ อันเนี้ยเวลาเรา resize เนี่ยมันก็จะเป็นไซส์นะครับ ย่อขยายไปตามสัดส่วนนะฮะ เสร็จแล้วเราเลือกเป็น crop เนี่ยจะสังเกตนะครับว่าตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว เราก็จะทำการนะครับ ผมจะทำการลากนะครับ ตัวนี้เข้ามานะฮะ ลากตัวนี้เข้ามานะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ ผมจะเอาวางไว้แบบนี้นะครับ มุมนี้ เสร็จแล้วทีเนี้ยตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราแบบว่า crop มันด้านซ้ายด้านขวาเข้ามานะฮะ ให้มันเป็นสัดส่วนแบบ สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเนี่ย เราจะทำอย่างอื่นยังไม่ได้นะฮะ จนกว่าเราจะมายืนยันนะฮะ modify webcam เห็นไหมครับ ด้านล่าง กดโอเคไปเลยนะครับ ด้านล่างนี้นะฮะ เราจัดเว็บแคมเสร็จแล้วนะครับ เราลองมาฟังดูนะฮะว่า สิ่งที่เราบันทึกไปเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็มากดที่ play ตัวนี้นะครับ แล้วก็ go ก็คือตอนนี้เรากำลังอยู่ในวิดีโอที่กำลัง record หน้าจออยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลอง test ลองดูนะฮะนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันจะมีด้านบนเนี่ยขึ้นมา ว่าต้องการ มุมขวาบนเนี่ยนะฮะ exit drawing เหมือนเดิมเลย หายเดี๋ยวมาเนี่ยไม่ต้องสนสัญลักษณ์ที่เราเห็นไหมครับ ถ้าต้องการขยายนะครับ บางส่วนที่มันเป็นจุดสำคัญ อยากจะให้ ตรงนี้เป็นส่วนที่ต้องระวังนะฮะ อยากจะให้เราทำความเข้าใจกับขั้นตอนนี้เนี่ยให้ดีขึ้นนะครับ เวลาที่เรามา edit วิดีโอหรือว่ามาทำการตัดต่อวิดีโอของเรานะฮะ เวลาที่เราเลื่อนเมาส์ผ่านนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะฮะมันจะมี main video ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวของ Canva ที่ผมสมมุติว่าผมสอน Canva อยู่นะครับ อีกอันนึงเนี่ยก็คือเว็บแคมนะฮะ ตัวนี้เว็บแคมก็คือวิดีโอของเรานะครับ เวลาที่เรากดที่เว็บแคมนะฮะ เราจะเห็นว่ามันจะมี property นะครับขึ้นมาให้เราตั้งค่านะครับ เราจะทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมเนี่ย ก็สามารถทำได้นะฮะ อย่างที่ได้เรียนรู้กันไปนะครับ ทีนี้นะฮะ เวลาที่เรามากดที่ตัว main video นะฮะ ตัวนี้นะครับ main video นะครับ ก็จะเหมือนกันนะฮะ มันจะมีหน้าต่าง property ที่เราสามารถที่จะจัดการสิ่งต่างๆ ได้คล้ายๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะยังไม่ลงลึกในเรื่องของการจัดการ main video นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกัน ให้เรามองว่ามันเป็น object นะครับคนละตัวกันนะครับ ทีนี้เวลาที่เรากดเลือก main video เสร็จแล้วทีนี้เราไม่สามารถที่จะไปกดอย่างอื่นได้นะฮะ ให้เรานะครับมา confirm ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยนะฮะ modify main video นะครับ เราอาจจะไปกดโดนอะไร หรือว่ามันมีการเปลี่ยน มันอาจจะเลื่อนอะไรนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กด cancel ไปนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งใจที่จะ ตั้งค่าอะไรมันนะครับ cancel ไปทีเนี้ยมันจะกลับมาสู่หน้าจอปกติ สังเกตนะครับว่า ทุกครั้งที่เราจะตัดต่อวิดีโอนะฮะ ให้สังเกตว่าไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์วิดีโอด้านล่างเนี่ยจะต้องเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ถึงจะตัดต่อได้นะฮะ ถ้าเกิดเรากำลังคลิกอยู่ที่เว็บแคมตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวไทม์ไลน์เนี่ยมันจะมีสีน้ำเงินคาดอยู่นะครับแบบนี้ นั่นหมายความว่าเรายังไม่สามารถที่จะตัดต่อคลิปได้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดเริ่มต้นใช้งานอาจจะมีความสับสนนะครับ เกิดขึ้นเวลาที่เราเลือกตัวพวก Object Webcam หรือว่าเป็น Main Video อยู่เนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วทีเนี้ยเราจะทำการตัดต่อนะครับ มันจะไม่สามารถตัดต่อได้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ตรงนี้สำคัญนะครับ เวลาที่เราจะตัดต่อวิดีโอเนี่ยเราต้องมั่นใจ ให้เราเห็นว่าไทม์ไลน์ด้านล่างมันเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่เรากดลงไปตามจุดต่างๆเนี่ยมันจะต้องขึ้นมาเป็นเครื่องมือนะฮะ Tool แล้วก็มีคำสั่ง ที่เราใช้ล่าสุดนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นเครื่องมือที่เราสามารถที่จะใช้งานในการตัดต่ออะไรต่างๆได้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการตัดต่อนะฮะในส่วนของสิ่งที่เราไม่ต้องการในคลิปของเรานะครับ อย่างเช่นผมอาจจะพูดผิดนะฮะ แล้วก็ลองสังเกตดูตรงนี้นะอ่ามันจะมีช่วงที่มันว่างๆอยู่ สมมุติว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ผมพูดผิด และผมต้องการที่จะตัดทิ้งนะครับ อ่าเราจะมาตัดตรงนี้ ตอนนี้เราเห็นว่ามันเออมันค่อนข้างที่จะแคบนะครับ เราอยากจะให้ไทม์ไลน์ของมันเนี่ยยาวขึ้นนะครับ ให้เรามาที่นี่นะฮะ เห็นไหมครับ จะมีตัวของ toggle timeline อยู่นะฮะตัวนี้นะครับ ให้เรากดไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะ กว้างขึ้นนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมีตัวของ scroll bar ข้างล่างเนี่ย ยาวขึ้นนะฮะ เราก็มาดูที่ในส่วนที่เราต้องการจะตัดนะครับ ผมสมมุตินะฮะว่าเป็นช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ที่เราต้องการจะตัดนะฮะ เป็นช่วงที่เราพูดผิดสมมุตินะครับ ผมก็จะมาเริ่มตรงนี้นะฮะ เริ่มตรงนี้เสร็จแล้วผมก็จะมันจะขึ้นมาให้เราเนี่ยเลือกนะครับ มีเครื่องมือเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นเครื่องมือทั้งหมดที่มีนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะยังไม่ไล่เรียงเครื่องมือให้พวกเราฟังนะว่ามันจะต้องใช้ตัวไหนบ้างนะครับ เอาแค่หลักๆก่อนนั่นก็คือการตัดนะฮะ การตัดผมจะเลือกตัวนี้นะครับ คัดนะฮะ ตัวแรกเลยนะครับ กดเข้าไปเลยฮะ คัด เนี่ยนะครับ จะมีสีแดงขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับ ลากนะครับ สีแดงเนี่ยมาถึงในส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะครับ เห็นไหมฮะ ลองสังเกตดูนะฮะ ตอนนี้ผมลากสีแดงมาแบบนี้นะครับ ผมลากมาถึงตรงจุดนี้นะครับ คือจุดที่เราเนี่ยไม่ต้องการนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในสีแดงเนี่ยจะเป็นส่วนที่โดนตัดออกไปนะครับ ผมจะตัดตรงนี้นะฮะ ส่วนสีแดงทั้งหมดนะครับ ก็กดโอเคนะฮะ ตรงนี้เขาจะให้เรายืนยันนะครับ ว่าจะตัดตรง แปด วิทั้งหมดที่ลากมาเนี่ยทั้งหมดไหมนะฮะ ให้เรากดโอเคไปเลยนะครับ ก็กดโอเคนะครับ อ่า เห็นไหมครับว่ามันจะโดนตัดไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่า ทีนี้นะครับ สมมุติว่าเออเราก็ฟังไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเรามาเจอจุดจุดหนึ่งที่เราต้องการที่จะตัดอีกนะครับ เหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ สมมุตินะครับว่ามันเป็นจุดที่เราพูดผิดนะครับ หรือว่าเป็นจุดที่มันไม่ได้สำคัญ แล้วเราต้องการที่จะทำให้วิดีโอมันกระชับขึ้นนะฮะ ก็จิ้มมาเลยนะฮะ จิ้มมาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นให้เราเลือก tool นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีคัดอยู่ ไอ้คัดตัวเนี้ยมันจะเป็นคำสั่งล่าสุดที่เราใช้ เพราะเมื่อกี้เราเพิ่งตัดไปหนึ่งทีถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นเราต้องการคำสั่งอื่น เราก็มากดที่ tool ตัวเนี้ยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาเยอะแยะมากมายให้เราใช้นะครับ ก็กดคัดเหมือนเดิมก็ได้นะครับ หรือว่าจะมากดที่คัดตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวลองดูก็ได้ ผมก็กดคัดนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมครับ ผมก็จะลากไปถึงจุดที่ผมไม่ต้องการนะครับ เวลาที่เราดูว่าตัวไหนที่มันเป็นส่วนที่เราต้องการไม่ต้องการ คือเราต้องฟังก่อนนะฮะ เราต้องฟังสิ่งที่เราบันทึกมานะฮะ ไล่ฟังวิธีการตัดต่อเนี่ยมันต้องใช้เวลาก็คือเราต้องกลับมาฟังเนี่ย เราอัดไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย เราอาจจะใช้จริงๆประมาณสักสิบนาทีก็ได้ มันอาจจะมีส่วนที่เราแบบพูดผิดซ้ำๆ หรือว่าเป็นส่วนที่เราแบบเออพูดออกไปนอกเรื่องแล้วเราต้องการที่จะตัดมันทิ้งนะครับ เราต้องฟังก่อนนะฮะ แล้วเราจะรู้ว่าอ่าไอ้ตรงที่เราต้องตัดเนี่ยมันเริ่มตรงไหนจบตรงไหนนะครับ อันนี้ก็สมมุตินะฮะ มีอยู่ประมาณสามวิที่ผมต้องตัดทิ้งนะครับ แต่ในช่วงสีแดงตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการกดโอเคยืนยันไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะตัดไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ใช้งานเบื้องต้น หลังจากที่เราตัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทำอะไรหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ทำตัวของเว็บแคมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรามากดที่ดันตัวนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกนะครับ ทีนี้นะครับผมจะเปลี่ยนนะครับเว็บแคมของเราเนี่ยให้เป็นวงกลมบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเว็บแคมก็มากดนะฮะที่เว็บแคมเลือกเว็บแคมก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะเปลี่ยนสไตล์นะครับสไตล์ตัวนี้ แล้วเปลี่ยน shape นะครับ ให้มันเป็นวงกลมนะฮะ ตัวนี้ดูสัญลักษณ์ก็ได้เห็นไหมครับ กดวงกลม เห็นไหมฮะ ผมจะได้วงกลมมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะฮะ เพราะว่าเรา crop มาเรียบร้อยแล้วจำได้ไหมครับ ว่าเรา crop แต่ละมุมเนี่ยกลับมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส พอเรากดเป็นวงกลมปุ๊บเนี่ยมันจะได้วงกลมเลยนะครับ พอเราได้เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามากดที่ยืนยันนะครับ ด้านล่างด้วยนะครับ ว่าเออ modify webcam เนี่ยยืนยันไหมยืนยันนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เป็นวงกลมนะครับ แบบนี้ จะเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะ จะไปลากไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเราจะไปลงลึกในรายละเอียดนะ แต่ว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยมีความทำความเข้าใจนะครับกับการใช้งานเบื้องต้นของมันก่อนนะครับ อันนี้คือคุณรู้แค่นี้นะ สามารถที่จะเอาไปทำคลิปในการสอนออนไลน์ในการทำอะไรได้แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ถ้าติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์นะครับมาสอบถามกันได้ หรือว่า inbox มาสอบถามกันได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับใครนะฮะที่กำลังมีความคิดที่อยากจะสร้างคอร์สเรียนออนไลน์นะฮะหรือว่าอยากจะทำคลิปวิดีโอสื่อการสอนแนวพูดหน้ากล้องพร้อมสไลด์อะไรแบบนี้นะฮะแล้วยังรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะฮะความรู้เนี่ยมีอยู่เต็มคาราเบลอยากจะสอนใจจะขาดอยู่แล้ว แต่ยังติดอยู่ว่าจะทำออกมายังไงนะครับจะใช้เครื่องมืออะไรในการทำสื่อการสอนดี วันนี้ผมมีเคล็ดลับนะครับเรื่องของการสร้างสื่อการสอนแนวทางการนำเสนอให้งานของเราเนี่ยมีความน่าสนใจและก็น่าติดตาม รวมไปถึงการใช้งานโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับที่ตอบโจทย์มากๆในการสร้างวิดีโอสื่อการสอนหรือว่าวิดีโอการนำเสนอต่างๆ เราสามารถใส่ความคิดสร้างสรรค์นะครับเพิ่มเข้าไปเนี่ยได้อย่างยืดหยุ่นเลยนะฮะทำให้งานของเรานะครับดูดีไม่ซ้ำใครไม่เท่านั้นนะฮะเราสามารถนำวิดีโอการสอนของเราเนี่ยมาทำเป็นคอร์สออนไลน์อยู่บนเว็บนะฮะเหมือนกับว่าเราเปิดเว็บให้คนเข้าเรียนเนี่ยได้ทันทีด้วยโปรแกรมที่ผมกำลังพูดถึงตัวเดียวกันนี้เลยนะครับที่ผมจะบอกนะครับก็คือโปรแกรมตัวนี้นะฮะทำหน้าที่ทั้งอัดวิดีโอตัดต่อได้ฟังก์ชันอย่างดีนะครับจัดการหน้าตาได้อย่างที่เราสร้างสรรค์เลยและยังเปิดเว็บให้คนเข้าเรียนได้อีกเรียกว่าเรียนรู้ครั้งเดียวนะครับคุณจะสามารถสร้างสื่อการสอนหรือว่างานนำเสนอผ่านวิดีโอได้อย่างเทพไปตลอดชีวิตเลย และทั้งหมดนี้นะครับถูกบรรจุเป็นเนื้อหานะฮะในคอร์สเรียนออนไลน์ใหม่ของผมนะฮะที่ผมตั้งชื่อว่า วี ไอ พี Video Presentation สร้างสื่อการสอนปั้นคอร์สออนไลน์ถ้าสนใจนะฮะสามารถ inbox หรือว่า ไลน์ เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับหวังว่าจะได้เจอกันในคอร์สเรียนนะครับ